สวัสดีนะคะ วันนี้มาเล่น Roblox map ชื่อว่า Bear นะครับ EP 3นี่ เพื่อนที่เล่น map ที่ผีที่มันน่ากลัวด้วย เป็นแฟนคลับเลยเหรอ แค่บอกให้เพื่อนมาดูช่องเราเฉยๆกับพวก มันก็รู้สึกแปลกๆเลย มาได้แมปอะไร แมปกูเอาดี เอาแบบนี้ โอเค มีคนกลัว วู้ อ้าว หรือเพื่อนจะเขาออกหรือเปล่า ไม่ได้ออก ผมหมี เป็นหมีเหรอ อย่าฆ่าเราเลยนะ โอเค รู้ใจเรามาก very good ไม่ฆ่านะ ไม่ฆ่านะ โดนฆ่า Among Us ไม่ใช่ ไม่ฆ่าจริงแหละ ไม่ฆ่าหมายความว่าจะฆ่าคนอื่นแทนเรานี้ หรือเปล่า มาเพื่อน สวัสดี มาแล้ว ยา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 โอเค complete ดีแบบอิสระมากเลยนะล่ะ ออกไหม ออกก็ อย่ามีเสียงน่ากลัวได้ไหมน่ารำคาญ บวกกับน่ากลัวด้วย แบตโทรศัพท์จะหมดละ มี 28% 27 ไม่เป็นไรหรอกแบตมันลดช้าหรือเปล่า โอโน่หรือ 27 เพื่อนเราจะดูให้เอง ไม่ต้องห่วง นะระแวงเพราะมันมีคนเดียวที่เป็นผู้ลักลอบ ไม่มีเด้อ เพื่อนไม่ต้องกลัวหรอกเราจะดูให้เอง ตกใจหมดอ๋อ ไม่ได้ตกใจอะไรมาก โอ้ อุ้ยคนเมื่อกี้นี่อย่างกับหมี ตัวคล้ายๆหมีเลยโอ้ นี่อีกอันหนึ่งคือ quest อะไร น่าจะเป็น quest จำสีนะดาว แล้วก็มาซ่อน เดี๋ยวบอกว่า แตกสอง เราคิดว่าเรา save นะ ไม่ save ก็แย่เลย แต่ไม่ออกหรอก อยากจะ ออกรายการนะ ทุ่ม 20แล้ว อะไรหมีหมี หรือเปล่า เย่เวลาจะหมดแล้ว รอด กดสปินรัวๆให้คะแนนให้แต้มมันหมด ตุ่มหมด แล้วก็กดชาร์จไม่ได้ตอนที่มันแดงจนกว่าจะรอถึง25ถึงจะสปินได้ Yes ผ่าน เข้าออกใหม่เหรอโอเคได้ แต่เข้าออกใหม่ มุมกล้องน่าจะคล้ายๆเราเพื่อนเล่นในโทรศัพท์หรือเปล่าเราไม่แน่ใจน่าจะใช่ มายัง ทันไหมทันไหมทันไหม เอาเนี่ย พันเจ็ดแมนชั่น อะไรทิ้งอยู่อะ หมายความว่า กระดิ่ง เล่นได้อีกรอบนึงคือรอบสุดท้ายรอบนี้ สองรอบต่อหนึ่งเกม สองตาสองเกมต่อหนึ่งรอบ สองเกมต่อหนึ่งคลิปนั่นแหละ ไม่มี เหมือนเขาจะมีประสบการณ์สูงกว่าเราเราต้องตามเขาไป หมีอีกแล้วว้าวเพื่อนดวงดีเก่งเพื่อนดวงดีมากเลยอยากเป็นหมี อย่าฆ่าเราเด้อไปฆ่าคนอื่นทิ้งซะ โนอย่าฆ่ามี มีคืออามุสลี โอ้ยนึกว่าเป็นทางลงไปข้างล่าง ทาง โนคิวพวกเรา เดี๋ยวพิมพ์คำว่ายาไว้ก่อน กันเพื่อน เผื่อเพื่อนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราคือ เรา หมี กิฟมีชีส เพื่อน กินชีสไหม อย่าโอเคเพื่อนไปไล่คนอื่น เล่น เพื่อนเราจะล้างให้หมดทุกอย่างเลยนะ หมีไม่ฆ่าเรา อ๋อมีชีอีกทีนึง มันเหมือนมันมีหมีสองตัว เพื่อนไปฆ่าคนอื่นแล้ว แล้วจุดที่เราอยู่มันจุดที่หมี เอาชีสมันอยู่ตรงนี้ เรากะได้แม่นสุดๆแล้ว เพื่อนไม่ต้องกลัวนี่คือเพื่อนเรา ติดอะไร ไม่ใช่ว่าเพื่อนกำลังไล่คนอื่นอยู่อ้าวมาชนเรา เพื่อนรถแล้ว ผิดเต็มเต็ม รอบนี้เล่นสบาย เพราะสี คือชีส ลบหลู่หู ถูกก็แล้ว เควสนี้เราผ่านยัง มันยังไม่ผ่าน หมีอยู่กลางแจ้ง เฮ้ย ไม่ใช่มาไล่เราเด้อ อย่าลืมนะว่านี่คือเรา ไอเด็กศักดิ์สิทธิ์ เรียกหมีไปตลอดทาง โอ้ย ตาแดงเรียบร้อยหมี มีคนทำเป็นเรื่องน่ารัก ทำไมได้คีย์ด้วยตาแดงเลย ตาแดงแบบมองหมี เหมือนเพื่อนเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นมิตรไงกัน ใครคนนี้ ที่ไหนเป็นที่ไหนวะเนี่ย มืด พอพอพอเดี๋ยวคนรำคาญ มันพอไม่ทันละ เราไม่น่าจะจริงๆตั้งแต่แรกกันละมันรบกวน เสียงคนอื่น โอเค รายการนี้ก็จบลงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วกดกระดิ่งด้วยจะพลาดคลิปใหม่ที่จะสร้างมาโอเคส่วนตอนนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย